ครับสวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับช่องเด่นวาไรตี้นะครับ วันนี้จะมาอัปเดตข่าวของธ.ก.ส.นะครับที่ว่าจะโครงการช่วยเหลือเกษตรกร โดยจะผุด www นะครับเยียวยาเกษตรกร .com นะครับก็คล้ายๆกับเราไม่ทิ้งกัน .com นั่นแหละครับเพื่อเตรียมโอนเงิน 15,000 บาท วันละ 1 ล้านรายนะครับจนครบ 10 ล้านรายผ่านธ.ก.ส.นะครับครับซึ่งในการนี้นะครับนายอภิรมย์สุขประเสริฐผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธ.ก.ส.นะครับกล่าวว่าตามมติของคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 28 เมษายน 63 เห็นชอบให้ดำเนินการมาตรการช่วยเหลือเยียวยาเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบนะครับซึ่งจ่ายเงินให้แก่ครัวเรือนเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรกับหน่วยงานของภาครัฐนะครับที่ผ่านมานะครับรายละ 5,000 บาทเป็นระยะเวลา 3 เดือนเริ่มตั้งแต่พฤษภาถึงกรกฎาคม 63 ที่ทราบกันไปแล้วนะครับจำนวน 10 ล้านรายวงเงินงบประมาณจำนวนทั้งสิ้นนะครับ 150,000 ล้านบาทนะครับซึ่งทั้งนี้ขั้นตอนการจ่ายเงินดังกล่าวของธ.ก.ส.จะเริ่มต้นจากการรับข้อมูลผู้ขึ้นทะเบียนที่ผ่านการตรวจสอบแล้วจากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับและดำเนินการโอนเงินเข้าบัญชีเกษตรกรโดยตรงในกรณีเกษตรกรมีบัญชีเงินฝากกับธ.ก.ส.แล้วสามารถใช้บัญชีเงินฝากเดิมได้โดยไม่ต้องมาเปิดบัญชีใหม่ทางด้านเกษตรกรที่ไม่มีบัญชีเงินฝากกับธ.ก.ส.สามารถแจ้งบัญชีเงินฝากที่มีอยู่กับธนาคารใดก็ได้ผ่านเว็บไซต์ w.w.w.เยียวยาเกษตรกร.com ของธ.ก.ส.ตั้งแต่วันที่ 7 พฤษภาคม 63 เป็นต้นไปซึ่งในการนี้เราก็ต้องรออัปเดตสถานการณ์นะครับอย่างไรก็ตามนะครับหลังจากระบบประมวลข้อมูลและตรวจสอบบัญชีเงินฝากของเกษตรกรที่ได้รับสิทธิตามมาตรการซึ่งจะต้องไม่ซ้ำซ้อนกับความช่วยเหลือในมาตรการเราไม่ทิ้งกันนะครับเมื่อธ.ก.ส.ได้รับเงินจากกระทรวงการคลังนะครับจะรีบดำเนินการโอนเงินเข้าบัญชีของเกษตรกรต่อไปโดยจะกระจายโอนเงินครอบคลุมพื้นที่ทั่วประเทศประมาณวันละ 1 ล้านรายซึ่งคาดว่าจะเริ่มทยอยโอนเงินได้ตั้งแต่วันที่ 15 พฤษภาคม 63 เป็นต้นไปนะครับอันหนึ่งโครงการเงินบรรเทาความเดือดร้อนดังกล่าวธ.ก.ส.จะเร่งดำเนินการอย่างเคร่งครัดโดยนอกจากเกษตรกรไม่จำเป็นต้องมีบัญชีเงินฝากกับธ.ก.ส.แล้วนะครับยังสามารถใช้บัตร ATM ของธ.ก.ส.ถอนเงินจากตู้ ATM ของทุกธนาคารหรือใช้โทรศัพท์มือถือที่มีแอปพลิเคชันธ.ก.ส. A-Mobile นะครับถอนเงินโดยไม่ใช้บัตร ATM ที่ตู้ ATM ของธ.ก.ส.ได้อีกด้วยนะครับครับสรุปของเรื่องนี้ก็คือสำหรับเกษตรกรที่มีบัญชีเงินฝากกับธ.ก.ส.อยู่แล้วทางธ.ก.ส.นี่ก็จะโอนเงินเข้าไปได้เลยนะครับส่วนเกษตรกรที่ไม่มีบัญชีของธ.ก.ส.นะครับก็จะต้องเข้าใน www เยียวยาเกษตรกรนะครับเพื่อที่จะไปทำการอัปเดตเข้ากับบัญชีธนาคารของทุกธนาคารที่ท่านมีนะครับผ่าน www นี่แหละครับก็ต้องรอทางธ.ก.ส.จะเริ่มวันที่ 7 เป็นต้นไปนะครับ โดยเมื่อทำการเข้าไปในระบุ www เยียวยาเกษตรกรเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สามารถใช้บัตร ATM ของธ.ก.ส.เนี่ยไปกดได้กับทุกตู้ธนาคารทุกธนาคารเลยนะครับ เอาครับสำหรับวันนี้ก็มีข่าวสารจากช่องเด่นวาไรตี้นะครับ มาแจ้งเพียงเท่านี้นะครับ ก็รออัปเดตข่าวสารครั้งต่อไปนะครับ สวัสดีครับ